สบายดีเด้อแม่
ไปพี่น้อง
ช่องไผนี่
ใช้ใจใช้อมพี่น้อง
ต้องสื่อส่อง
ซ้ายมือพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องอุ้ยได้ข่าวช่องสะใจครั้งแรกพี่น้องเอ้ย
แม่
บักเซียว อีเซียว
เดี๋ยวมาดูสิถ่ายถ่ายถ่ายรูปให้นี่
มึงอย่าลืมกูเด้อ
มันมีหม่องอยู่บ่บ่มีบ่มีบ่เห็น
มึงดังแล้วมึงอย่าลืมกูเด้อบัก
บ่มีเนาะคือบ่เห็น
มึงเคยถ่ายวิดีโอมอจะ
หล่อเลยจ่อยจ่อยไม่มึงหล่อเลยเลย
รอเนาะเฮ็ดทรงผมนั่นนี่
เนี่ยบัดนี้นะ
ดังกะดังโด่ง
เอา
บ่เอา
เอาพัวพี่น้อง
<laughs> ข้าแม่นว่าเราเป็นผู้ชายน่ะรอแล้วว่าผมก็เออดังกะดังโด่ง
นางโด่งผิวขาว
อ๋อผิวเนียน คนบ่คนขยัน
ตำหมวก
เจ็บบ่
ย้ำบ่แม่นตามยังสิเอาสิเอาผัวคือเก่าเพิ่นว่า
พัวคือเก่า
สาวจ่อยนั่งอยู่เป็นได้นางหน่อยเคยหลา
แซ่บพี่น้อง
แซ่บอีกว่า
แซ่บแห้ง
เจ๊แห้งก็มาช้าเกินไป
ตั้งมาเนี่ยต
หกหมากบ่ได้ตำยำมาซื่อ
ำน้ำหกมาเหมือนกัน
จบมาบ่ทัน
ๆอ้าวปานนั้นลูกเช้าตอกแรกบ่กิน
มันบ่ได้
เอาแหละควนไพ่น่ะ
ควันไฟไปควันไฟ
บ่รับจะเหือ
อันนี้เจ้าจ่อยเพิ่นลงมาเล่นน้ำพี่น้องเลยตามปกติเนาะแต่บ่ได้ลงมาเฮิงแล้ว
มืออื่นลงมาแล้วยังอยู่ชอบหนึ่ง
อ้าว
ยังถ่าหาอยู่บ่
บ้าอยู่มือเนี่ย มันมียัง
มือนี้เต้งบอกแกเต้งขาตู
เพราะว่าบ่ว่างลงมาเนาะจงไว้ให้
แกะช่องมือติดเลย
มันมี
ไอ้ตาเอ้ยอย่าสิมาละมาได้อคันเบิ่งส่องจอย
เอ อแม่ต้าเด้อ
พอจงแม่นหายได้
ยัง
ชอบหนึ่งเด้อแม่ต้าเอ้ย
เด้ของนี่เหมือนแม่ต้า
เจ้าเจ้าจะมาแก้ตอนเที่ยง
แซ่บบ่เลย
แซ่บเลย
สู่บ่ถอย
เฮาก็ยินดีนำเนาะสาวจอย
เร็ว
หลายผู้หลายคนก็เรียกร้องมาให้เพิ่นเฮ็ดช่องเป็นปีสองปีแล้วแหละ
เร็ว
บัดนี้ช่องเพิ่นก็ได้เกิดขึ้นแล้ว
สวัสดีป้าลุงเร็ว
มีช่องสาวจอยสายอม
สิแจ้งน้องสละกับบัดนี้เนาะ
พี่น้องอย่าลืมส่องน้องแคทเด้อ
พังไหมพังไหม
น้องแคทบ่ทันได้ลงคลิปสองมื้อเลย
คลิปนี้เป็นแสนเลยนี่
ต้องน้องสละนี่เลย
ฝากช่องเองฝากช่องเอง
ผักเศร้าพี่น้องนกเคยลาสาวลาพี่น้องกับสาวน้องแคทพี่น้องติดตาม
ขอบใจหลายๆเด้อ
ค่ะ
น้องผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดติดตามให้นางด้วยพี่น้องเด้อ
อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ
สาวจ่อยใส่อุ้มหาบ่ยากดอก
ไว้ เร็ว
หาบ่ยาก
พิมพ์ค่ะว่าสาวจ่อยมันก็เด้ง
เด้งโลดเด้งโลด
เดียวจ้ะ
ในรูปรูปหน้าปกเพิ่นผมผมสีแดง รูปหน้าปกผมสีแดงเออสีทอง อย่าลืมเข้าไปกดติดตามพี่น้องตอนนี้เพิ่นก็ได้
เดี๋ยวเต็งสิเปลี่ยนใหม่เอารูปน้องสละใส่น้ำ
บัวบัวเฮ้ยมันคือหล่อ
เขตตั้งพอหนึ่งใครไหนพี่น้อง
เออ
พี่น้องพี่น้อง
แต่แต่กี้นะผมยุ่งก็ตึงอยู่
โอ้ยตื่นมาพี่น้องตื่นมาธรรมชาติน่ะตับเวียนมาเนี่ยมาตื่นทุกคลองฮะ
ลอยกล้องเขาเจ้ามาพี่น้องเอ้ย
นั่นนั่น
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง พี่น้องก็สิตกใจ
พอกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้อง
พบพ่อกับ พบพ่อกับช่องเคยลาคือเก่าพี่น้องอ้าวช่วงนี้ว่ากันเฮ็ดหยังแบบว่า พบพ่อกับช่อง
พี่น้องเอ้ยน้องแคทบ่ลงคลิปสองมื้อแล้วเนื่องจากว่า
เป็นจั่งใด
สุขภาพมันบ่ห่างไกล
สุขภาพบ่ห่างกายแนวใดเดี๋ยวนี้บ่เข้าใจ สุขภาพบ่แข็งแรง
เวลามึงเว้านะบ่มีคนบ่มีคนสอนน่ะเขาเจ้าสิเข้าใจอยู่บ่เวลามึงเว้า
อันนี้พวกพ่ออยู่ช่องสาวจ่อยใช้อมพี่น้องเอ้ยเว้ากันทะเลทลายว่าพากันว่าช่องนั้น
คนบ่เข้าใจ
หลักโทรศัพท์สาวจ่อยมาพี่น้อง
ช่องนี้ ลักโทรศัพท์สาวจ่อยมาถ่ายคลิป
อืมเว้าหลาย
เพิ่นปาไปโลดไดเฮาก็ลักมาถ่ายโลดเฮาอยากออกกล้องนะ
นี่น่าจะหัวนะเฮ็ด
บ่แม่นพี่น้องลักเพิ่นละ
ไก่งัวคนอยู่เนาะ
เอ้ยจะเสียไปยังอีก
อืม
มึงแล้วมาเสียหัวกูนี่
<laughs> ป้าป้าสิก้อยแจ่วบัดนี้
บ่ผมมันยาวนะ
ไอ้นั่นใช่ใช่สาวจ่อย
มันผัดบ่มีน้ำหนัก
อืม
ไปก่อย
มันยาว
มันยาวบ่ปานใดนั่นนะ
ใช่สาวจ่อยไปก่อย
มันยาวบ่ปานใด
ไอ้โค้งเวิ้งอยู่พี่น้อง
คันยาวเต็มที่นะแม่นอยู่
บ่ได้พี่น้องอ่ะ
เนี่ยด้วย
เลยถ่ายกินน้ำเอื้อยผู้เอื้อยแล้วไปก่อยเจียว
ว่ากูกินสามหน่วยหนึ่ง
บ่แล้ว
กับมะม่วงอยู่ในต้น
มันก็เลย
ไปก้อยแจ่วมาไหม
มันก็เลยพึ่ง
ก้อยก้อยก็คือกระจ่อยนะ
ฮะ
คันอยาก
กูจะหาลูกหวยแล้ว
อืม ไปตับไป
ที่ได้ไปรีสอร์ท
ไป
เออพอดีเมื่อก็ไปสอนเลยแล้วค่ำๆนี่หน่อยหนึง
ให้มันละลายพี่น้องเฮาสิมาผ่าหัวหน้าพี่น้อง
อืมให้มันได้ก่อน <laughs> เว้าไปก่อนมันสิบ่ได้
ท้องหน้ามันออกกี่ร้อย
เฮ้ยโต ได้ไปสอนทางใดเลย
ร้อยท้องหน้ามันออก
ไปใครกล้าพาไปสอนเนี่ย
ฮะ
ใครกล้าพาไปสอนเนี่ยหน้าเขา
เขาไอ้กัน
กอง
กอง
อืมลูกป้า ถ้ามันละลายสิผ่าหัวหน้าเพราะ
อย่าลายอยู่ดอก
อ่ะตัวน้อยได้โอ้โหนะกินเมื่อวาน
ตอนนี้คนติดตามเพิ่นก็ผ่านแล้วพี่น้องเอ้ย สองพัน ปลายแล้ว
พันกว่าแล้ว
เฮ้ย
แป๊บเดียว
ขอคารวะซอจอยชงมือ
มึงไปทางหน้าเขาอันชาวพงนั่นสอนกุ้งมากิน
สองสองสามมื้อเด้เพิ่นเฮ็ดเนาะ
เออยังมีนะให้ไปเบิ่ง
สงสัยอาทิตย์หนึ่งโฆษณาค่ะ
เขาอีกอาทิตย์หนึงนะ
ดีใจด้วยนะจอย
อีกอาทิตย์หนึงต้องแสลงแล้ว
แสลง
เฮ้ยจอยเฮ้ยจอย
ต้องขอบคุณนะ
โตกับมีช่องเลยเฮ้ยคันเองไปเองแหวถ่ายคลิปโตกับเขาช่องเองนะเด้อ
ข่าวอยู่พี่น้องเอ้ยห้ามบ่ลืมกันพี่น้อง
ข้างผ่านอย่าลืมมึงเลี้ยงมันได้เฮ้ย
เฮ้ย
เออบ่ยากดอก
มึงก็สลองซองซองซองบัญชับแต่มี
โอ้ยถ้าฉลองบัดโฆษณาเข้าก่อน
เออให้ให้โฆษณาข่าวกันนะพี่น้องเนาะ
เออ
จะลองกันนะ
เฮ้ยโตสิสลองยัง
โฆษณาเข้า
ได้เฮ้ยเอ้ย
จักว่า
บ่ว่าที่เฮ้ย
ญาติ
บ่ว่าที่เฮ้ยตำหมกม่วงสลองช่องมันซับ
หมูกระทะนี่แหละพี่น้องเอ้ย
หมูกระทะเพิ่นว่าหมูกระทะ
สองสับแล้วหมูกระทะนี่แหละ
หมูกระทะมันสิคือบ่แก๊กห้วยนะ
เนาะ
เฮ้ย
ท่านน่ะก็มาอีกแล้ว
ว่าจะได้พี่น้องเนาะ
หมูกระทะเนาะได้หมูเขาบ่มีขาย
ก็เช้าเลยเนาะ
สอบกับปิดเอา
ข้าวเช้ากระทะเลยมีแต่ โคแมงจีนูนกระทะเลย
ว่าพี่น้อยแต่อยู่ปากซองนั่นครับครับปิดปิดตลาด
เขาจิรอ
แม่นแม่น
ซองน่ะ แม่นบ่
เออ
แม่น
เขาปิดครึ่งหนึง เขาปิดแต่ผู้ปิด
บ่พูดสถานะปิดเบิด
ผู้ย่านนะเขาปิด
อืมสถานะปิดเบิด
เขาสั่งบ่สภานะปิดนะ
บู
บ่แม่นว่า
บูบ่สั่งบ่สั่งนะ
จักไผสิไปซื้อว่าง่ายๆกับช่วงโควิดหั้นนะเราบ่าว
อือ
แจ็คสิใช้ไปใช้
อือ
เขาก็คิดอยู่ว่าขนาดบ่มีโควิดยังบ่มีคนมาซื้อนะ
อือขออนุญาตหลายๆพี่น้องเอ้ย
สิไปทางไหนเลย
คันคอหยาบๆ
อันน่ะทั้งปลาแดกทั้งอันข้าวคั่ว
คือบ่กินน่ะนะหมักหน้าน้ำตาลนี่สิคันคอ
เนี่ยแต่นะ
เออทั้งปลาแดกทั้งข้าวคั่วทั้งน้ำตาล
อือ ปลาแดก แต่น่าเคยเห็นมาแหละพี่น้องไอลบไอนะ
เศร้าบ่
แต่เช้า
บ่มีหม้องถ่ายรูปเนาะ
เนี่ยได้เฮ้ย
งงอะนะหรือว่าเราบ่จักบ่พี่น้อง
หน้าปลาแดกน้ำตาลใส่
เออเอาปลาแดกใส่น้ำเฮ้ย
จักโทรศัพท์
เออ
เฮ้ยมัก
รุ่นใด
อมได้อมอมกับหน้าอมคนเนาะ
เฮ้ยมักนาวก็สิไปเอาอยู่ใช้มักนาวกับมือนี่เอา
เอามามีดิ
อึดแต่เธอ
ครับอมซองถิดพี่น้องเศร้าเลย
อืมเช้าเลย
อายคันนะเพราะมันคันมัน
สาวจ่อยบัดนี้มีช่องแล้วสิไปอันเต้นแบบเก่าบ่ได้เด้บัดนี้
เป็นคือเก่า
เต้นคือเก่าบ่เป็นหยัง
คือเก่าบ่ได้แล้วสิบ่ได้ถ่ายคลิปเรื่องของเรื่อง
แต่คือเก่าพี่น้องบ่เป็นหยัง มันบ่ติดเดี๋ยวว่าลาวปวดเพชรเลย
ถ่ายเลยลงแล้วก็จังเต้น
<laughs> ถ่ายลงแล้วจังเต้นบ่
อืม
ก็จะเอาน้องสลาถ่ายคลิปไปในบัตรหนึง
เวลานั่งบ่ได้ เวเวลานั่งบ่ได้ตอบคอมเมนต์ก็อย่าไป
<laughs>
พ่อยอมมันจะซื้อ
ถือสานางดอก
แม่นพี่น้อง
ได้อพี่น้อง
พี่น้องนางตอบบ่เป็น
ฮักเขาสิกดใจให้พี่น้อง
อ่า เว้าเว้าเนาะลืมเว้าพี่น้องคันผู้ใดผู้เป็นแฟนคลับสาวจ่อยอย่าลืมเพิ่นอ่านหนังสือบ่เป็นพี่น้องกดแต่ใจก็พอเนาะ
ถ้าเขียนบ่เป็นเด้อ
แปลว่าไผเขียนอิหยังก็อย่ากดใจอย่างเดียวเพราะว่าอ่านบ่ออกเด้
แม่
อ่านบ่ออกพี่น้อง
นากะ
ถ้าผู้ได้ด่ามันมันก็บู้
บ่ฮู้กดใจคือเก่า
นางกะเฮียน
กดใจคือเก่า
ฮักแพงคือเก่า
กับบ่จบพี่น้อง
อีห่าจอยมึงเอ้ย
แต่พระดาห้ามกะห้ามกะ
แต่กดใจ
เพราะว่า
ห้องอ่านบ่
ห้ามกับบ่ฮู้
อ่าน
เป็นเด้
คือกัน
บ่เป็นพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเพิ่นอยากเฮ็ด
แม่นอยากเฮ็ดพี่น้อง
เพิ่นอยากเฮ็ดก็เฮ็ด แต่ว่าจักแล้วเพิ่นอาจสิเป็นก็บ่จักแล้วเพื่อภายภาคหน้า แต่ TikTok เฮายังเล่นบ่เป็นเรายังเล่นเป็น
อืมถ้าติดต่อนี่เป็น
เฮายังบ่เป็นนางผัดได้เสยเพียงใด
ก็ก็บ่เป็น <laughs> ขนาดประชุมสายในอันเฟซยังเป็น เจ้าเรายังบ่เป็น
แต่เฮาเล่น TikTok พี่น้องคนติดตามก็
ประชุมชั้นในเฟซต้องตั้งกลุ่มก่อนได้ล่ะบ่าว
บ่หลายปานใด
เราน่ะเฮ็ดเป็น
TikTok คนติดตามน่ะบ่หลายปานใด
ให้กินสะบวน
สี่ห้าคนนี่แหละ
ก็อย่า TikTok บ่บ่ต้องอันนั้นดอก
เฮาก็สร้างเล่นเนี่ยพี่น้อง
<laughs> เอา เอาแต่ YouTube ดีกว่า
นี่เคยจับมัน
บ่ได้ลงมาเฮิงเลยเพิ่นก็ลงมา
ซอยเกลือมากินติเฮ้ย
พอแล้ว
เต็งสิกินนำ
ตั้งแต่ บ่ว่าแต่ชัดจ่อยเด้พี่น้องเอ้ยจักหน่อยป้าเราก็สิเปิดช่องคือกัน
อืม
เอาดีว่า
<laughs>
ที่ตายไผไปไผก็เปิดช่องมัน
อ้าวก็ถ่ายนำกันนี่แล้วมันจังดังไปนำกัน
ถ่ายแล้วกัน
พอดีแลยามดำหน้าก็ขึ้นมาถ่ายอยู่กับอันแม่เฒ่า สองคน
<laughs> คนละช่องเลยเนาะ
อือคนละช่องถ่ายของผู้หนึ่งแล้วก็ถ่ายของผู้หนึ่งเอาไผสิลงให้บัด
เพิ่น เพิ่นมาถ่ายเทิงเพิ่นถ่ายลูกกาดำนาพี่น้อง
เฮาสิเฮ็ดคู่คนพี่น้องเอ้ย
หาแล้วสิบ่มี ขาตั้งกล้องเนาะ
ขาตั้งกล้อง โอ้ย
เอา
คันบ่มีโควิด
ยก ลกกาดำนานะพี่น้องเนาะจะเอามือมือใช้ถ่ายเนาะดำนาลูกกาอืม
เฮ้ยตัวกระถ่ายสิบนาทีแหละตัวกระลงขีว่าตัวจังไปลงลูกกาดำนาเข้าเจ้าก็ให้โอกาสอยู่ดอกเฮ
อืม
บ่เตียงให้โอกาสได้มาดำหน้า
อ่า
ทางเดินพี่น้อง
เตียงก็สิฮัก ดำหน้าน้องสลาแห่งขากพี่น้องเอ้ย
หากระสิให้เป็นถ่ายคลิปพี่น้องเออ
จักแหละเพ้อๆ
เขาจะเป็นค้าตั้ง
แล้วอันทำ YouTube มีอันโฆษณาเขาแล้วบ่หาดำหน้าซ้ำไปหาแต่เฮ็ดอย่างเดียวถ่ายแต่คลิป จักว่าสิบ่เห็นหน้าซะบ่จัก เฮ้ย ยันบ่เห็นหน้าซะบ่จัก
เห็นแต่ซื่อสัตย์พี่น้อง
จอยลงมาลกกาให้แน่บ่
เออบ่ว่าง
หาเฮ็ดอยู่บ่
เออบ่ว่างหมดแล้วฮะ
โอ้คือเป็นอีกตัว
ไปที่ละ วันไปเลย ตั้งแต่ละ
อู้ลูกสาวชวนไปสอน